สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูมาพบกับครูจุ๋มอีกนะคะ ในช่องสบาย by ครูจุ๋มนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทำแบบฝึกการอ่านนะคะ การทบทวน A ถึง Z นะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นชุดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกท่องกันเลยนะคะ เด็กๆกรุณาฝึกอ่านฝึกท่องนะคะ แล้วก็จำด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ I ice cream ไอศครีม G giraffe ยีราฟ A ant มด N nurse นางพยาบาล E van รถตู้ จบไปแล้วหนึ่งชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปกันเลยค่ะ O onion หัวหอม C cat แมว X X-ray M monkey ลิง อ่าจบกันไปแล้วอีกชุดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ งั้นเดี๋ยวเรามาชมชุดต่อไปกันเลยค่ะ L lion สิงโต Q queen พระราชินี R rat หนู F fish ปลา D dog สุนัข T tree ต้นไม้ Y yogurt Z zebra ม้าลาย เป็นไงบ้างคะ ฝึกอ่านฝึกท่องกันไปแล้วนะคะ ใครจำได้นะคะ กรุณาช่วยอัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งกลับมาที่ใต้ข้อความในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ